หลายนะ ท่านก็อนุโมทนากับพวกเรานะ มันแปลกนะอยู่ที่วัดนี้มันแปลกอยู่นิดหนึ่งนะ ถ้าคิดจะทำอะไรขึ้นมา เสียงมันจะดังขึ้นมา ไม่รู้มันเป็นยังไงนะก็หาสาเหตุอยู่เหมือนกัน แต่ก็พอจะพูดได้บ้างว่า พอเราคิดและนึก ดำริอยู่ในใจเนี่ย มันก็จะดังประมาณหนึ่ง แต่พอ เราบอกว่าเอ้ย อยากจะทำอันเนี้ย อายุเราก็ขนาดนี้แล้ว คงจะอยู่ได้อีกไม่นาน เสียงมันก็จะดังขึ้นมามาก ดังกึกก้องขึ้นมา เสียงอนุโมทนาบุญกุศลเนี่ยมันจะดังมาก นะเสียงสาธุอะไรเนี่ยสมมติว่า เราจะสร้างเจดีย์ นะ <coughs> จะสร้างเจดีย์ขึ้นมา ก็ดำริขึ้นมาว่าตอนนี้อายุเราขนาดนี้แล้วเราจะอยู่ได้อีกสักกี่ปีไม่ทราบ นะแต่ทราบอยู่ก็ไม่บอกพวกเราหรอก นะ <coughs> ก็เลยว่า เราทำเอาไว้ไหม เราอย่าไปสร้างความลำบากให้ลูกหลานรุ่นต่อไปเลยว่าหลวงพ่อชาติตายแล้ว สร้างเจดีย์ใส่นู่นนี่นั่นท่านเถอะอะไรเงี้ย นะ ก็เลยไม่อยากให้ลูกหลานได้ลำบาก ก็เลยต้องทำไว้ก่อน นะ พอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นแหละ <coughs> ตอนนี้ก็จะมีคำถามว่า หลวงพ่อจะทำให้มันเสร็จเร็วไหม ถ้าเร็วเหมือนกับว่าจะตายเร็วขึ้น <laughs> พวกเราก็จะดึงเวลา <laughs> ไม่หรอกนะ ก็สร้างไว้เพราะว่าข้างล่างเนี่ย <coughs> มันจะมีอยู่ห้องโถง เข้าไปเนี่ย คือมันเป็นจตุรมุข เราจะหล่อพระสี่องค์ นะ เราหันหน้าออกไปทุกทิศเลยในสี่ทิศ แล้วทีนี้ <coughs> ครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวข้องกับวัดเรา นะ มีหลวงปู่ขาว หลวงปู่แหวน นะเป็นหลวงปู่ของเราที่เคารพนับถือที่ศรัทธาท่านนะถ้าไม่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ฟูมฟัก <coughs> พวกเรามา พวกเราก็คงจะไม่ได้บวชแล้วนะบวชก็คงจะไม่เป็นโรคเป็นภัยแหละ ก็เป็นอย่างนั้น นี่ท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนี้มากนะ หลวงปู่ขาวเนี่ย ท่านจะบอกเราเลยว่า พอเราถามก่อน <coughs> ตอนนั้นท่านก็เหมือนจะ อาพาธหนัก <coughs> พวกเราก็ดูแลท่านไป แล้วก็ไปถามท่าน <coughs> หลวงปู่ ถ้าหลวงปู่ไปแล้วจะให้ลูกหลานเนี่ยไปอยู่ที่ไหน <coughs> เดี๋ยวหลวงปู่ท่านก็บอกว่า ท่านก็มองไปรอบมันเพราะว่ามันจะมีเณรอยู่ด้วยกันเนี่ยประมาณ4 ลูก นะ ท่านก็บอกว่าเฮ้ย ไปอยู่กับหลวงปู่แหวน เป็นสหธรรมิกของท่าน ที่ท่านเคยบำเพ็ญร่วมกันมา พอบอกว่าไปหลวงปู่แหวนแล้วจะไปยังไง แต่หลวงปู่หนูท่านก็ไปงานวันเกิดหลวงปู่เขาทุกปี แล้วก็ท่านก็บอกว่าเดี๋ยว <coughs> ถ้าหมดเราแล้วเนี่ยไปอยู่กับหลวงปู่แหวนนะ แต่ก็เป็นเช่นนั้นจริงๆพอท่านหมดไปแล้วก็จัดงานศพเรียบร้อยก็ หลวงปู่แหวนหลวงพ่อหนู ก็ไปรับขึ้นมา <coughs> ก็มาอยู่กับหลวงปู่แหวนอีกเนี่ย4 ปี อายุหลวงปู่แหวนอายุ เกือบ100นะ <coughs> อายุเยอะ แล้วทีนี้สิ่งที่ถามเนี่ยว่า หลวงปู่ ก้าวกับผมเลยว่าลูกหลานเนี่ย <coughs> จะ ได้เป็นพระอรหันต์เหมือนหลวงปู่ไหม ถามซื่อๆอย่างนี้แหละ <laughs> ก็ตลกดีนะ ท่านก็บักเงียกเนี่ยเขาเรียกว่าบักกอกภาษาอีสานนะ เขกหัวปกหนึ่งนะ ท่านว่าไอ้นี่มันถามซื่อดี คือ <coughs> ในความตั้งใจเนี่ยคืออยากจะรู้เข้าใจว่าหลวงปู่นะท่านรู้ อดีตอนาคตแน่นอน ท่านมีญาณอย่างรู้ เราก็เลยอยากจะรู้ว่าชะตาชีวิตเราเนี่ยมันจะยังไง ถ้าครูบาอาจารย์ทำนายหรือว่าท่านพูดสักหน่อยนึงเนี่ยมันก็จะเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจขึ้น นะ แต่ท่านพูดถูกมากนะ พูดถูกตรงที่ว่าเราอยู่กัน4 คนเนี่ย4 คน นะตอนนี้เลียอยู่คนเดียว เดียวอยู่หลงเนี่ย นอกนั้น สีกากอบเอาไปกินหมด เอาไปกินหมดเรียบร้อยเลย แต่ ก็เลยเหลือท่าน เหตุที่ว่า ท่านก็เรียกเราเข้าไปหาก่อน ท่านก็มือลูบหัวด้วยความเอ็นดู ท่านบอกว่าได้ คำว่าได้ของท่านนะท่านว่าได้ เราก็ดีใจแล้วแหละเราก็มีปิติว่าได้ก็คือว่าได้เหมือนหลวงปู่ นะ ได้เป็นพระอรหันต์ได้สำเร็จมรรคผลอะไรเงี้ย แล้วท่านก็ทิ้งท้ายเอาไว้อีกนะว่าได้ บวชไม่สึก ตั้งหน้าต่อตาย คือเอาตายคาผ้าเหลือง ท่านว่าหนึ่งก็คือบวชไม่สึกนะ ตั้งหน้าต่อความตายคือเอาตายเป็นแดนเลย คือไม่มีถอยหลังคือสู้ตายนั่นเอง นะแล้วบำเพ็ญภาวนาให้มีสัจจะ นะ แล้วก็ให้ รักษาข้อวัดปฏิบัติเอาไว้เช่นหลวงปู่มั่นพาทำมา ท่านพูดไว้อย่างนี้เลย แล้วถ้าทำได้อย่างนี้ได้แน่นอน ไม่สงสัย อันนี้คือท่านให้ธรรมะเอาไว้ นะ เราก็ดีใจก็สาธุสาธุไปตามเรื่องตามราวนะไม่รู้เรื่องอะไรมากหรอก แต่ทีนี้ท่านบอกว่าในสี่คนเนี่ย จะ มีอยู่คนเดียวมีอยู่เณรองค์เดียว องค์ไม่มี ทั้งที่ท่านเหล่านั้นนะไอ้พวกที่มีปัญหาเรื่องสีกากอบเนี่ย ฉลาด เก่ง แล้วก็ งานบริการต้อนรับแขกคนแทนอะไรเนี่ย เก่งมาก เฉลียวฉลาดเป็นเลิศเลย โอ้ไอเราก็ซื่อบื้อ ไม่เป็นอะไรกับเขาสักอย่าง นะได้แต่อยู่ใกล้ๆก็พอ พอในที่สุดแล้วเนี่ยพอเรามาอยู่กับหลวงปู่แหวน มาอยู่กับหลวงปู่แหวนได้ประมาณ4 ปี4 พรรษาพรรษาที่5นี้ หลวงปู่ท่านก็มรณภาพ แล้ว พรรคพวกที่อยู่ด้วยกันกับหลวงปู่ขาวก็เขาก็อยู่ถ้ำกลองเพล เราก็มาอยู่ที่ทางเหนือเพราะหลวงปู่ท่านบอกให้เรามา ก็ต้องมา พอมาอยู่ตรงนี้ก็โอ้ยดีอกดีใจนะมีปิติแล้วก็ ถ้าจะเล่าก็เรื่องเล่ามันจะเยอะนะวันนี้จะไม่เล่าแหละนะเอาให้พวกเราฟังคร่าวๆก็พอ ก็มาอยู่ที่ตรงนี้ คือ การที่เป็นพระอุปถากของพระผู้ใหญ่เนี่ย เราต้องมีสัจจะนะ ถ้าไม่นั้นจะไม่ได้เข้าใกล้เลยเพราะเรารู้ว่าองค์ท่านเป็นพระอรหันต์ ทั้งสององค์เนี่ยที่เราอยู่มา เราก็ตั้งสัจจะว่า ถ้าจะให้ คือในที่ประชุมสงฆ์เนี่ยเขาจะให้ลงมติว่า พระที่อยู่ภายใน ติด หลวงปู่เลยเนี่ย จะมีกัน4 รูป นะแล้วจะเอาใครเขาก็จะเสนอชื่อกันเข้ามา แล้วเราก็ได้รับคัดเลือก พอรับคัดเลือกแล้วเราก็บอกว่า จะให้เป็นก็ได้ แต่ว่า <coughs> จะไม่ขอรับอะไรทั้งสิ้นเลยเกี่ยวกับองค์หลวงปู่ นะ เงินก็ไม่เอา อะไรอะไรต่างๆเนี่ย คือการเป็นพระอุปถากพระผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะบอกว่าพระรุ่นเนี่ยมันจะต้องรวยแน่ๆคือเราต้องการตัวเราไว้ก่อน อย่างมีสัจจะเลย เรามาปฏิบัติเอาบุญ เรายังภาวนาด้านจิตใจไม่เป็น ก็เลย มาอยู่เป็นอุปถากครูบาอาจารย์ท่าน <coughs> พอเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนก็อนุโมทนา นั่นแหละอยู่กันมากับหลวงปู่เนี่ย ชื่อเสียงหลวงปู่ท่านก็ดังมากใช่ไหมแล้วแขกคนผู้ใหญ่เนี่ย ตั้งแต่พระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระราชินี แล้วก็พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10เนี่ย <coughs> ท่านก็เสด็จบ่อย แล้วก็สำนักพระราชวังอะไรต่างๆเนี่ยก็เหมือนจะรู้กัน ก็ ตั้งใจไว้ว่าเราจะไม่หลง นะถ้าหลงเนี่ยเราก็จะเสียคน เราก็อยู่ของเราไปแต่ถ้าออกภายนอกขึ้นมาเนี่ยพระผู้ใหญ่เขาจะมานั่งเป็นลำดับ พวกเราก็จะอยู่หลังรถเข็น ใช่ไหม แต่ถ้าอยู่ข้างในปุ๊บเนี่ย เขาไม่มีใครไปเกี่ยวข้อง พวกเราก็จะอยู่กับหลวงปู่ แล้ว <coughs> ข้อสำคัญเนี่ย มันจะมีกุญแจ กุญแจก็คือหลวงปู่หนู นะหลวงปู่หนู จะให้เราเอาหลวงปู่ออกนอกเวลาเพราะว่าจะมีสำนักพระราชวังบ้างมีองคมนตรีมาบ้างมีคนนั้นคนนี้มา ท่านก็จะรับใต้โต๊ะ อันนี้ พูดขวัญหน่อยนึงเพราะว่าท่านตายไปแล้วแหละไม่เป็นไรหลวงพ่อหนู เล่าให้พวกเราฟังเฉยๆนะ เหตุที่เป็นพระอุปถากเนี่ยมันไม่ง่าย นะเนี่ย แล้วท่านเป็นคนรับเงินมาท่านก็มาสั่งพวกเรา คำสั่งนั้นมันก็จะขัดต่อมติสงฆ์ในภายในวัด บอกว่าห้ามเอาหลวงปู่ออกนอกเวลา แล้วอยู่กัน3 องค์เนี่ยแล้วใครจะกล้าพูดนะใช่ไหมเขาก็บอกว่าครูบานั่นแหละ เราก็ต้องไปชนกับหลวงปู่หนูเพราะหลวงปู่หนูเป็นคนเอาเรามา ทะเลาะกันก็บ่อย นะไม่รู้จะเอาทำยังไงดีอันนี้คือชีวิตในการต่อสู้นะ <coughs> เราก็อยากให้มันเป็นกฎเป็นระเบียบตามที่มติสงฆ์ลงไว้ ว่าอย่าเอาหลวงปู่ไปนอกเวลาให้ท่านได้พักได้ผ่อนบ้างอะไรเงี้ย อันนี้ก็ เป็นกฎเป็นระเบียบก็ต้องตามนั้น แต่ ด้วยเงินมันก็ซื้อได้ทุกอย่าง นะ มันก็ท่านก็มาเบียดเบียนพวกเราใช่ไหมแล้วพวกเราก็ถูกพระผู้ใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยตำหนิ ว่าทำไมต้องเอาหลวงปู่ออก อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ ทุกข์ทรมานอยู่ประมาณหนึ่ง นะ <coughs> พอหลวงปู่ใกล้จะสิ้น3 ปี 4 ปีนะก็ขอพรท่าน บอกว่าหลวงปู่ ถ้าหมดหลวงปู่แล้วเนี่ยจะให้ลูกหลานไปอยู่ที่ไหน แล้วจะมีโอกาสได้สำเร็จมรรคผลไหมท่านบอกว่ามีโอกาส ท่านบอกว่า สำเร็จแน่นอน แต่ว่าให้ขึ้นเหนือ เชียงใหม่ก็ว่าเหนือแล้วนะแล้วจะให้เหนือไปไหนอีกใช่ไหมล่ะ ท่านก็บอกแล้วเราก็ขึ้นเหนือมาเรื่อยๆ อันนี้คือพูดรวบรัดนิดนึงเนี่ย พอมาแล้วเนี่ย ถึงได้ไปให้มันสุดเลยนะไปถึงเชียงแสน ไปที่บ้านแซว นะที่วัดหลวงปู่วันที่สร้างเอาไว้ที่ริมแม่น้ำโขง มันก็ไม่น่าอยู่ ก็เลยเล่ร่อนกันลงมา เนี่ย <coughs> แล้วก็จะได้ไปต่อที่จังหวัดอุดร นั่นแหละจะไปทำของเพน <coughs> เพราะนั้นแล้วเนี่ยพอมาทราบข่าวว่าหลวงปู่ หลวงพ่อกำแพงท่านก็ขึ้นมาอยู่ทางนี้หลวงปู่ขานก็มาอยู่ทางนี้ถึงออกมาจากถ้ำกลองเพล ใช่ไหมแล้วก็ <coughs> ไอ้ตรงเนี้ยวัดเราอยู่เนี่ย ก็เป็นวัดที่ครูบาอาจารย์ท่านเคยมาพักนะก็จะมี ท่านก็จะมาพักที่ถ้ำพระจลุยก่อน แล้วจากนั้นมาท่านก็ต่อมาที่วัดนี้เพราะว่าเหมือนกับว่ามันเป็นหมู่บ้านเนี่ยเป็นคนอีสานอยู่ พอคนอีสานอยู่แล้วเนี่ย <coughs> เขาก็อยาก จะได้พระให้อยู่ประมาณอย่างนั้นแหละ ก็เลยมาทำเป็นที่พักสงฆ์ไว้ นะ มีหลวงปู่สิม นะหลวงปู่ชอบ นะหลวง พ่อมหาทองอิน หลวงปู่หลวงหลวงปู่แว่น หลวงพ่อจันเรียนหลวงพ่อประสิทธิ์วัดป่าหมู่ใหม่ อันเนี้ยมันเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพระอริยเจ้า ไอ้ที่ตรงนี้นะ ที่เรารักเราสงวนเนี่ยหลวงปู่ ครูบาอาจารย์ท่านสั่งว่า ให้อยู่ที่นี่ หลวงปู่แหวนท่านไม่เคยมาที่นี่ นะ แต่ท่านบอกเอาไว้หมดเลยว่าเดี๋ยว ลูกหลานเนี่ยตุ๊เนี่ย จะไปเจอที่แห่งหนึ่ง ที่อุดมไปด้วยครูบาอาจารย์ นะเป็นพระอริยเจ้าทั้งนั้น แต่ในปัจจุบันจะเป็นที่ที่ไม่น่าอยู่ แต่ถ้าในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นที่น่าอยู่มันจะย้อนไปสู่ในอดีตที่ผ่านมาได้เลย ท่านก็พูดไว้อย่างเงี้ยแล้วก็จะได้เข้าอกเข้าใจในอรรถในธรรมอะไรต่างๆนานาก็จะอยู่ที่นี่แหละ เราก็แสวงหาสี่ใช่ไหมล่ะ แสวงหาโรงแรมไปแม่ฮ่องสอนไปทะลุไปถึงพม่าเลย ข้ามไปอยู่พม่าก็ไป พม่ามีเรื่องเล่าเยอะเนาะแต่วันนี้เวลาไม่ได้ เดี๋ยวมีโอกาสจะค่อยๆเล่าให้พวกเราฟังนะไปที่พม่า <coughs> มันมีทั้ง ทุกอย่าง ที่ไปเจอมาที่มันได้กำลังใจมาเยอะแหละ แล้ว เราก็แสวงหาที่อย่างเงี้ยที่หลวงปู่ พูดเอาไว้ว่ามันอยู่ที่ไหน พอมาเจอที่นี่นะเป็นที่ที่เราไม่อยากอยู่ที่สุดในโลก แห้งแล้ง ผู้คนก็ไม่น่ารัก นะ อะไรก็ไม่รู้ ป่าก็เป็นป่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะไรนี่นะ ชาวบ้านก็ เป็นคนอีสานก็จริงอ่ะแต่เขาไม่น่ารักนะ ไม่น่าเอ็นดูเลย แต่ก็อยู่กันไป คือมันเป็นเหตุว่า เราอยู่ที่ตรงนี้กับวัดเขาวงวังน้อยของอาจารย์แพงอยู่เนี่ย เราก็ไปอยู่มาทั้งสองวัดแหละ ตรงนั้นจิตสงบ แต่ ไม่เกิดปัญญา แต่ที่เนี่ยน่าอยู่ ใครเห็นก็บอกว่าที่ตรงนั้นน่าอยู่อากาศดี แต่เราไปอยู่แล้วเนี่ย มันจะมีเหตุปัจจัยว่า หลวงปู่ท่านจะมาเตือนเราก่อนว่า หลวงปู่แหวน ตุถ้าตุอยู่ที่นี่นะ ตุตายแน่ เพราะว่าจิตมันสงบเป็นสมาธิปุ๊บคราวนี้ก็มันไม่เกิดปัญญามันจะขี้เกียจ ถ้าอยากเจริญในศาสนา ที่ตรงนี้ไม่ใช่ ให้ ท่านไปที่อื่นได้ แต่ท่านก็ไม่บอกว่าให้ไปอยู่ที่ไหนนะบอกว่าให้ออกจากที่นั่นแหละ6 วัน 7 คืนก็ออกก็ออกครูบาอาจารย์ท่านเตือนแล้วก็ออกมา พอมาอยู่ที่นี่อย่างที่พูดนั่นแหละว่ามันไม่น่าอยู่ไม่น่ารักนั่นแหละ นะ แต่มาคืนแรก <coughs> เราไปอยู่ข้างใน เราก็โอ๊ย มันก็ไม่น่าอยู่นะแต่ว่าจิตมันจะวิเวกจิตมันจะวังเวง จิตมันจะเป็น ทำไมวะ เราเดินไปเดินไปเฉยๆนะ มันสงบมันเงียบมาก นะ ข้างใน พอเดินไปปุ๊บเนี่ย เราก็เดินพุทโธพุทโธไปก็เดินจากตรงเนี้ยขึ้นไปเฉยๆเนี่ย แต่มันจะไปตกจิตมันจะเข้าสู่สมาธิเป็นภวังค์แห่งจิตของมันเองมันจะวาบลงไป พอวาบปุ๊บมันเป็นอีกมิติหนึ่ง เฮ้ย สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นอีกเมืองหนึ่ง เป็นอีกมิติหนึ่ง นะ มันเป็นอย่างนี้ได้ไงวะ เราก็ไม่ได้ทำสมาธิสมาบัติอะไรเราก็เดินปอกแปกปอกแปกไปเฉยๆเนี่ย มันเห็นสิ่งพวกนี้ได้อย่างไร คือมันเห็นภพภูมิที่มันมีอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็จะมีบ้านเป็นหลังๆแล้วเขาก็จะมี ชีวิตความเป็นอยู่นะก็จะไม่ต่างจากมนุษย์เรา แล้วก็มี พวกเด็กๆมันวิ่งเล่น นะ แล้วก็ พวกผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็จะออกมา ว่าโอ้ยพระคุณเจ้า นิมนต์ให้อยู่ที่นี่ พวกเขารอมานานแล้วเขาก็จะพูดอย่างเงี้ยนะ แต่คนตัวจะไม่ใหญ่ แต่ว่ารู้ว่าเขาเป็นหมู่บ้านหนึ่งเป็นหมู่บ้านใหญ่แล้วก็มองไปอีกมิติหนึ่งที่สูงขึ้นไป เป็นเมืองหนึ่งที่มันยิ่งใหญ่มากในอดีต แล้วก็ลงไปอีก ลึกเข้าไปอีกจะเป็นอีกมิติหนึ่ง นะ มันเหมือนกับเราเดินทะลุ มิติไป อันนี้มันไม่ได้จิตสงบนะมันเป็น ดิบๆนี่แหละ แต่ไม่ได้เป็นบ้านะ คุยกับเขารู้เรื่องอยู่ คุยไปคุยมาก็ พอมันเป็นอย่างนี้ขึ้นมาได้ เราก็บอกว่าอ้าว อยู่ก็อยู่อะไรเงี้ยพูดเล่นๆไปนะอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้เดี๋ยวก็จะไป พอพูดอย่างนี้ปุ๊บขึ้นมาปุ๊บมิตินั้นหายไปเลย ก็เป็นปกติ พอหลังจากนั้นมาก็อ้าวไหนๆก็มาตรงนี้แล้วก็พักอยู่ที่นี่ก่อนบอกกับหมู่คณะนะหมู่คณะตามเรามา10 กว่ารูป นะ เนี่ยอันนี้เป็นจุดเริ่มต้น ที่ได้ทำมาณที่ตรงนี้เพราะนั้นว่า เหตุที่จะได้สร้างอะไรขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่ามันมีเหตุปัจจัยตรงนี้ขึ้นมา ถ้าเราได้สร้างขึ้นมาแล้วเราจะเอารูปของครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นรูปปั้น นะแบบ คล้ายๆองค์ท่านจริงๆมาประดิษฐานเอาไว้ นะแล้วก็เป็นที่กราบไหว้บูชาของญาติโยม แล้วก็บนสุดที่คอระฆัง อันนั้นก็จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเดี๋ยวเราจะพาพวกเราเนี่ย อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ นะ จะให้พวกเราถ่ายภาพไว้เลย ว่ามาได้อย่างไร นะ อันนี้ ก็ในบรรดาลูกศิษย์หลวงปู่มั่นเนี่ยจะมีหลวงท่านพ่อลีเท่านั้นเองที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุได้นะแต่พวกเราจะลองดู ว่ามันจะได้ไหม แต่เราว่าแน่นอน นะ มันต้องมาเพราะว่า มาหลายรอบแล้วไง นั่น อันเนี้ย ก็จะเอาไปบรรจุเอาไว้ให้ได้กราบไหว้บูชาเพราะนั้นแล้วที่แห่งนี้ที่วัดนี้ต่อไป ในอนาคตเนี่ย จะเป็นที่กราบไหว้บูชาเป็นสิริเป็นมงคลกับมนุษย์ทั้งหลายและเทพเทวดาทั้งหลาย แล้วใครต้องการประสบความสำเร็จใดๆ ก็จะหลั่งไหลมาที่นี่ นะเพราะเรา สร้างเอาไว้ทิ้งเอาไว้เป็นครั้งสุดท้ายเนาะ อันนี้พวกเราจะได้มาช่วยกันตรงนี้ มาร่วมกันตรงนี้ เขาเรียกว่ามาร่วมกันทำบุญ นะอันนี้เป็นบุญเป็นกุศลที่เกิดขึ้นนะ อันนี้ก็ <coughs> คร่าวๆให้ฟังว่าทำไมต้องไปสร้างเจดีย์ นะมันมีเหตุปัจจัย นะ ปฏิเสธมาหลายรอบปฏิเสธมาหลายครั้งว่าจะไม่ทำอะไรอีกแล้ว นะแต่มันก็ยังไม่วาย นะเพราะนั้นก็เลยเอาก็เอา ขอ เป็นชิ้นสุดท้าย ในการที่จะได้ทำ ถ้าไม่ทำพวกเราก็ไม่ได้ทำบุญ นะ ทำให้พวกเราได้มีทางได้ทำบุญนะ จะให้มันนั่งสมาธิสู้ตายก็บอกว่าไม่เอาอะ เอาไม่5 ชั่วโมงไม่เอา เอาถ้าไม่เอาเลยทำไง ก็ต้องให้ทานรักษาศีล สร้างตรงนี้ให้มันบารมีตรงนี้มันแก่กล้าขึ้นมา ให้อินทรีย์มันแก่กล้าขึ้นมาก่อน นะถ้าอินทรีย์แก่กล้าเมื่อไหร่แล้วนั่นแหละมันถึงจะไปต่อคำว่า มรรคผลนิพพานได้ แสดงว่าพวกเรายังไปไม่ถึงจุดนั้นก็ต้อง มาสร้างก่อนนะ